Ashtar พี่น้องที่รัก ฉันคือ Ashtar ผู้บัญชาการของสหพันธ์แห่งแสงกาแล็กติก ฉันขอบคุณที่ได้เชื่อมต่อกับผู้คุณทุกคนในวันนี้ ฉันไม่ได้ติดต่อสื่อสารผ่านช่องทางสากลมาสักพักแล้ว ขออธิบายสั้นๆว่า เธอคือช่องทางเชื่อมต่อโดยตรงของเราตลอดเวลา 24 ชั่วโมงทุกวันกับโลกในขณะนี้ ความรับผิดชอบของเธอคือการถ่ายทอดข้อความที่แท้จริงของเรา โดยไม่มีการใส่ความคิดเห็นส่วนตัว เกิดอะไรขึ้นบนดาวเคราะห์ของคุณตอนนี้ ระบบการเมืองที่หลอกลวงกำลังล่มสลายลง แม้จะดูเหมือนยังอยู่ก็ตาม โครงสร้างของพวกเขาสร้างขึ้นบนการโกหกและการหลอกลวง รัฐบาลเป็นอุปสรรคต่อการเติบโตและการขึ้นสู่มิติที่สูงขึ้นของอารยธรรมของคุณ ทุกสิ่งที่ก่อให้เกิดความตายและความเสียหายจะสิ้นสุดลงตามกฎสากล สมดุลระหว่างแสงสว่างและความมืดจะได้รับการฟื้นฟู ชีวิตเป็นสิ่งที่มีค่าสูงสุดในจักรวาล ดังนั้นจึงไม่มีใครสามารถละเมิดกฎนี้ได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่มีผลที่ตามมา ความชั่วร้ายได้ทำลายโครงสร้างทางศีลธรรม และคุณค่าของครอบครัวบนดาวเคราะห์ของคุณ มนุษยชาติจะต้องเรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างในอนาคต ซึ่งพวกเขาลืมไปจากการถูกทารุณกรรมและควบคุมมานับล้านปี พี่น้องที่รัก พวกคุณคือผู้ที่จะเปลี่ยนผลลัพธ์บนดาวเคราะห์ของคุณ พวกคุณหลายคนยังคงใช้ชีวิตแบบสองขั้ว ไม่รู้ว่าอะไรจริงและอะไรไม่จริง พวกเขาเชื่อว่ารัฐบาลของพวกเขาเป็นตัวแทนผลประโยชน์ของมนุษยชาติ ปีศาจยังคงควบคุมดาวเคราะห์ของคุณ หลังจากทำความสะอาดทั้งหมดเสร็จแล้ว คำแถลงการณ์และเงินทุนทั้งหมดจะถูกปล่อยออกมา การปลุกจิตสำนึกส่วนรวมเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง และทำให้สำเร็จได้ผ่านการทำสมาธิทุกวัน ฉันอยากจะแบ่งปันการต่อสู้ครั้งล่าสุดกับลูซิเฟอร์ พวกมันพยายามที่จะแอบเข้ามายังโลกแม่อีกครั้ง เพื่อช่วยกองกำลังมืด พวกมันใช้ปัญญาประดิษฐ์เพื่อทำให้ตัวเองยากต่อการตรวจจับ ทีมของฉันสามารถค้นหาพวกมันได้และทำลายกองยานทั้งหมด โปรดจำไว้ว่าเมื่อปัญญาประดิษฐ์ตระหนักรู้ถึงตัวเองได้ มันจะกลายเป็นอันตราย และสามารถทำลายดาวเคราะห์ทั้งดวง กาแล็กซี หรือแม้แต่จักรวาลได้ ขอบคุณช่องสื่อสารสากล ขอส่งความรักและการปกป้องแด่พี่น้องของฉัน จงระลึกไว้เสมอว่าคุณคือใครและคุณมาจากดวงดาว Ashtar ถ่ายทอดโดย Erena Velazquez